วันนี้ในทางการเมืองนั้น ก็เห็นอยู่แล้วว่ารัฐบาลนี้ขาดพรรค ประชาชนไม่ได้ทำไมผู้นำฝ่ายค้านไม่เดินไปคุยคุณอนุทินล่ะ
อืม
เอาว่าแบบนี้แบบนี้นะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นในทางการเมืองนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเราไม่ได้อยู่ในฐานะ นะครับที่ถูก นะครับถูกปั่นหรือว่าแม้กระทั่งถูกสร้างให้เชื่อใครไม่เชื่อใครแต่ทางการเมืองเนี่ยนะครับผมบอกว่าไอ้ที่คุณทำมาตรวจสอบดีแล้ว แต่ความจริงนั้นนะครับคุณก็เป็นคนสร้างเขาไม่ใช่เหรอ
อืม
ถ้าคุณไม่เปิดประตูให้เขาเขาจะมีสิทธิ์มานั่งอ่ะ
อืม
นะครับมานั่งเสร็จคุณก็อธิบายความเนี่ยนะครับซัดโครมโครมเข้าไปทั้งที่จริงคุณปิดประตูไม่ให้เข้าเลยอำนาจเป็นของคุณวันนี้แม้กระทั่งวันนี้แต่ไอ้วิธีแบบนี้ดูเหมือนว่าทำงานขยันกันแก่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ
ค่ะ
แต่ว่าคนแบบผมเนี่ยผมจะไปมองอย่างนั้นได้ไง
อืม
เพราะว่าผมมองเห็นว่าคุณหยุดมาได้ตั้งแต่นะครับกิโลเมตรแรก
อืม
วินาทีแรกแต่คุณเปิดประตูเข้ามาเอง
พลเอกรังสีนั่งยิ้มอยู่ตั้งนานแล้วมองเรื่องนี้ยังไงคะที่คุณจตุพรวิเคราะห์
ก็แบบที่คุณจตุพรพูดอ่ะเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า zero sum game
อ่าแปลว่าอะไรคะ
ก็หมายความว่า ให้เป็นไงแล้วก็รู้อยู่แล้วสี่เดือนทำอะไรไม่ได้ ก็ขย่ำซะ ก็ดูเด่นขึ้นมาเลยเลือกตั้งรอบหน้า
แต่จริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มีการปราบปรามสแกมเมอร์อย่างจริงจัง
ไม่เพราะรู้ว่าปราบไม่ได้อยู่แล้วไงฮะ
ก็แค่เป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อจะสร้างกระแสอย่างนี้เหรอคะ
ก็หมายความว่าก็ก็ฆ่าคู่แข่งเลย
โอ้
แต่ตัวเองก็ดูว่าไม่ต้องรับตำแหน่งอะไรเขาเรียก zero sum game ยอมยอมเสียตรงนี้เพราะเขาไม่ได้อะไรทุกคนก็งงว่าเออทำไมยกมือให้แล้วไม่ยอมมาเป็นทั้งที่มีโอกาสถูกไหมฮะเพราะจริงๆแล้วก่อนจะเลือกตั้งเนี่ยมันต้องแสดงผลงาน
อืม
แต่นี่เขากลับว่าเอาสแกมเมอร์เนี่ยฆ่าคนพวกนี้
อืม
เนี่ย คุณจตุพรพูดเนี่ยผมเห็นภาพแล้ว
อืม
เนี่ยผมถึงใช้คำว่า zero sum game
อืม
เพราะจริงๆอ่ะเขาสามารถเข้าไปร่วมรัฐบาลได้
ค่ะ
แล้วเขาก็สามารถจะเลือกกระทรวงไหนก็ได้
ค่ะ
แล้วแล้วจริงๆควรจะแสดงความสามารถด้วยเพราะว่าจะได้เข้าสู่การเลือกตั้งได้ใช่ไหมฮะแต่งวดนี้เขาเขามองแล้วว่ายังไงเดี๋ยว เข้ามามึงเสร็จแน่
อืม
ใช่ไหมฮะ แล้วก็เขาก็โจมตีเรื่องนี้เบนสมิธอะไรก็ว่าไป ก็ทำให้พังทั้งรัฐบาล